กระหล่ำกัน กระหล่ำกรอบๆกัน กินผู้เดียวก็เก่าเลยจ้ะ ต้องตำหุ่งก่อน เอามาเสาหนาวหนาว เอามือกัน ทั้งเผ็ดทั้งสม ไม่ค่อย สวง ตรงนี้เริ่มห้อนแล้ว ถ้าให้ได้ที่นี่ห้อนเหื่อแตกเลย ตอนเช้านะหนาวข้างหนาวเนี่ย เป็นย่ำแรงมากกับหนาวด้วยบัดนึง อากาศบ้านห้อง รสชาติ แซ่บเยอะพี่น้อง กระหล่ำกัน กระหล่ำกรอบๆกัน ตรงนี้เริ่มห้อนแล้ว ถ้าให้ได้ที่นี่ห้อนเหื่อแตกเลย ตอนเช้านะหนาวข้างหนาวเนี่ย ตอนเช้าได้กับอุ่น จะไม่กินข้าวกับตำหุ่งนำกัน เป็นย่ำแรงมากกับหนาวด้วยบัดนึง อากาศบ้านห้อง แซ่บเยอะพี่น้อง เป็นย่ำแรงมากกับหนาวด้วยบัดนึง อากาศบ้านห้อง แต่ว่าพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกัน ข้าวเที่ยงก็บ่ายแล้วล่ะ ตอนเช้าก็หนาวหลายหลาย หนาวคักหนาวเนี่ย เดี๋ยวนี้เริ่มร้อนแล้ว หนาวคักหนาวเนี่ย มันเสีย ข้าวเที่ยงแต่ว่าบ่ายแล้วล่ะ ทอดเนื้อ ทอดเนื้อหมู เนี่ยบัดซ้ายมากมันร้อนมาที่นี่เริ่มร้อนนี่บัดนี้ เช้าหนาวแห้งค่ะ มื้อนี้ก็มีผักกินกับตำหุ่งขึ้น ทั้งเผ็ดทั้งสม ไม่ค่อย สวง ตอนเช้าได้กับอุ่น จะไม่กินข้าวกับตำหุ่งนำกัน ผักเกษตรแซ่บอยู่ ตำบักหุ่ง เผ็ดๆ ส้มๆ คือเก่าหั่นน่ะ เป็นยามแลงมาก็หนาวเด้อบัดนี้ อากาศบ้านเฮา แต่ว่าพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกัน ข้าวเที่ยงก็บ่ายแล้วล่ะ ตอนเช้าก็หนาวหลายหลาย หนาวคักหนาวแน่ เอามือกัน แค่มื้อนี้ใส่สีหอม เป็นยามแลงมาก็หนาวเด้อบัดนี้ อากาศบ้านเฮา รสชาติ เอามือกัน กะหล่ำก่อน กะหล่ำกรอบๆ กัน เที่ยงแต่ว่าบ่ายแล้วล่ะ ทอดเนื้อ ทอดเนื้อหมู ผักเกษตรแซ่บอยู่ ตำบักหุ่ง เผ็ดๆ ส้มๆ คือเก่าหั่นน่ะ กินผู้เดียวคือเก่าล่ะจ้ะ ต้องตำบักหุ่งก่อน ถ้ามื้อเช้าหนาวหนาว กินผู้เดียวคือเก่าล่ะจ้ะ ต้องตำบักหุ่งก่อน ถ้ามื้อเช้าหนาวหนาว พุ้นน่ะ เดี๋ยวมาแซ่บๆ นำกัน เกษตร กะหล่ำก็มีอยู่จ้ะนี่ กะหล่ำ กะหล่ำเจ้าของละ นี่ เปียงหนึ่งกินบ่เบิดแล้วล่ะ กะหล่ำก่อน กะหล่ำกรอบๆ กัน อันนี้ปลาหมึกแห้งกับปลาขี้โกแห้ง กับตำบักหุ่ง กะหล่ำก่อน กะหล่ำกรอบๆ กัน ผักเกษตรแซ่บอยู่ ตำบักหุ่ง เผ็ดๆ ส้มๆ คือเก่าหั่นน่ะ พุ้นน่ะ เดี๋ยวมาแซ่บๆ นำกัน พุ้นน่ะ เดี๋ยวมาแซ่บๆ นำกัน ข้าวเที่ยงแต่ว่าบ่ายแล้วล่ะ ทอดเนื้อ ทอดเนื้อหมู ข้าวเที่ยงแต่ว่าบ่ายแล้วล่ะ ทอดเนื้อ ทอดเนื้อหมู อันนี้ปลาหมึกแห้งกับปลาขี้โก้แห้ง กับตำบักหุ่ง พุ่นน่ะ เดี๋ยวมาแซ่บๆนำกัน กินผู้เดียวคือเก่าล่ะจ้ะ ตำบักหุ่งก่อน มื้อเช้าหนาวหนาว เดี๋ยวนี้เริ่มฮ้อนแล้ว ถ้าให้นั่นให้นี่ฮ้อนเหื่อแตกเลย ตอนเช้านะหนาวคักหนาวแน่ เดี๋ยวนี้เริ่มฮ้อนแล้ว หนาวคักหนาวแน่ มันก็บัดสายมา มันฮ้อน บัดนี้เริ่มฮ้อนนี่บัดนี้ เช้าน่ะหนาวแฮงคัก มื้อนี้ก็มีผักกินกับตำบักหุ่งคือ เกษตร กะหล่ำก็มีอยู่จ้ะนี่ กะหล่ำ กะหล่ำเจ้าของนั่นล่ะ นี่ เปียงหนึ่งกินบ่เบิดแล้วล่ะ ทั้งเผ็ดทั้งส้ม ไม่ค่อยส่วง เอามือแห้ง กินผู้เดียวคือเก่าล่ะจ้ะ ตำบักหุ่งก่อน มื้อเช้าหนาวหนาว อันนี้เขาก็ตำบักหุ่ง คือปลาหมึกแห้ง ผักเนี่ย อันนี้เขาก็ตำบักหุ่ง คือปลาหมึกแห้ง ผักเนี่ย ใส่ฮอดสีหอมเด้ ไม่ใช่ก็ใส่ต้นหอม <laughs> แล้วแต่เหตุการณ์ พุ่นน่ะ เดี๋ยวมาแซ่บๆนำกัน กินผู้เดียวคือเก่าล่ะจ้ะ ตำบักหุ่งก่อน มื้อเช้าหนาวหนาว เอามือแห้ง แค่มื้อนี้ใส่สีหอม ข้าวเที่ยงแต่ว่าบ่ายแล้วล่ะ ทอดเนื้อ ทอดเนื้อหมู แค่มื้อนี้ใส่สีหอม ปลาทะเลกับอุ่น จะไม่กินข้าวกับตำบักหุ่งนำกัน เอาลำความดีเลย มันยามแลงมากกับหนาวด้วยมัน อากาศบ้านเฮา ปลาทะเลกับอุ่น จะไม่กินข้าวกับตำบักหุ่งนำกัน กินผู้เดียวคือเก่าเลยจ้ะ ต้องตำบักหุ่งก่อน ถ้ามื้อเช้าหนาวหนาว เดี๋ยวนี้เริ่มร้อนละ เอาครับแล้วเนี่ย มันเสีย กระหล่ำก่อน กระหล่ำกรอบๆกัน ปลาทะเลกับอุ่น จะไม่กินข้าวกับตำบักหุ่งนำกัน